เอาเขาต่อยเอา เขาต่อย เขาต่อย ปรับปรับ action เลยนะ
เข้ามาแล้วนะคะสำหรับทีมเชียร์ลีดเดอร์จากดำรงราษฎร์สงเคราะห์ค่ะ
อือฮึ เข้าตา
ถ่ายไปถ่ายไป
มืดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่โฟกัสได้ไหม
ฮะได้ มืดย้อนแสง บหันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหย เออเริ่มหัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันอยู่ไกลเลย
เออ ไม่ต้องพูดนะพูดเดี๋ยวมันเข้า
อืม
ทำเออเอ็นเชียแล้ว
หืม
ใส่เสื้อกันหนาวไหมเอาใส่เสื้อกันหนาวไหม เสื้อกันหนาวไหม เดี๋ยวมันก็มาสีไทย
มืดว่ะ
เสื้อกันหนาวแต่ข้างหน้าก็ได้เข้าข้างหน้าก็ได้ จะได้ เราเรามึงเอาเอาเอาใส่แขนเนี้ย
หืม
ใส่แขนนะเออ คุมแขนไม่ใช่ โอ้ โหให้กูปะ
โอ้โห มันต้องโฟกัสก่อนหรือเปล่า
มีกล้อง
อืม
ลมพัดเหี้ยเอ้ย สายอารมณ์พัดอะไร
อ๋อ
หมดเลย ไม่ออกเบาเลย
อืม กล่องเบา
ถอยมานะ เก็บไม่หมดทุกคน มึงถอยเข้าไหมถอยไปถอยไปถอยมาถอยมาประมาณนี้นะอย่า เออถือต้องถือ
โมโหถือ
เออถือ เออ ถอยมาถอยมาถอยมา เออถือ สูงๆนะ ถือป้ายพร้อมเนี่ย เออ สูงๆนะ เออ ตามว่าละ
ฮะ
แบบนี้ เขาถึง ไหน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 
ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์
เหี้ย
ยิ้มสู้ ยิ้มสู้
ดีทั้งหมดอ่ะ
อืม
กำลัง รักส่งพระ
ไป โอ้ ซ้ายมาเออ ทำให้เบา เออซ้ายมาขวาด้วยเออ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เชียร์ลีดเดอร์และสแตนจากโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ค่ะ เป็นทีมแรกนะคะที่ลงประกวดสำหรับวันนี้นะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะส่งกำลังใจไปให้นะคะทั้งตัวเชียร์ลีดเดอร์ทั้งตัวนักดนตรี และสแตนทุกคนนะคะ เป็นการทำงานร่วมกันที่แสดงให้เห็นถึงพลังของคนรุ่นใหม่ นะคะที่ ยังจะมีอีกสองทีมนะคะที่จะลงมาประกวดนะคะเพื่อเก็บคะแนนและให้คณะกรรมการได้ประมวลผลและชี้ชัดไปว่าปีนี้จะมีเชียร์ลีดเดอร์จากทีมใด ที่จะเป็นตัวแทนจากกลุ่มย่อยที่หนึ่ง ไปทำการแข่งขันต่อที่โรงเรียนเชียงแสนวิทยาคม แจ้งทุกเชียร์ลีดเดอร์นะคะทุกขบวนทุกกลุ่มหากท่านได้รับรางวัลชนะเลิศท่านจะต้องเป็นตัวแทน